มึงเป็นกระเทยที่หน้าแก่มากมึงรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยไอ้เทียน
แขนขามึงน่าจะไม่พริ้วไหวละยังเสือกมีขนอีก
เชิดสิงโตน่ะผู้ชายเขาทำกันเตือกกระแดะ
ป้าป้าป้า
เดี๋ยว กูจะต้องทำยังไงเพื่อจะได้เป็นกระเทยที่พริ้วไหวอย่างพวกมึงช่วยกูหน่อยเถอะ ใจกูรัก
เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว นางฟ้าทั้งสาม จะช่วยเจ้าเอง
เราจะเปลี่ยนเจ้าจากกระเทยคิงคองมาเป็นกระเทยนางฟ้าอย่างพวกเราทั้งสาม
และนี่คือไม้ตายของกูผู้ชายเจอกูทีไรตายกูทุกที การจะเป็นกระเทยเนี่ยนะการด่าเนี่ยสำคัญนะอีเทียนกูจะสอนมึงให้ว่าเอาปากเนี่ยเป็นอาวุธได้ฟังกูนะนี่อีดอกอีควายอีจันไรทุเรศอีช้างยิ้มอีรูตูดตันอีเหี้ย
อีสัตว์พ่อมึงตายเหรอ เก่งเหี้ยอะไรล่ะ
ยอดเลย
สุดยอดตีนอะไรล่ะ
ดีมาก
เดี๋ยวกูตีนถีบหน้าอีกคก